ก่อนอื่นนะครับให้เราเตรียมกระดาษเป็นสองแผ่นนะครับ แล้วนำมาต่อกันนะครับ ผมจะใช้กาวนะครับในการต่อนะครับ อาจจะใช้เทปใสหรืออะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถติดสองแผ่นเข้าด้วยกันได้นะครับ เราจะต่อสองแผ่นทางแนวนอนนะครับ เมื่อเอาอีกแผ่นหนึ่งมาประกบอีกแผ่นหนึ่งแล้วนะครับ เราก็รีดให้เรียบครับ แล้วรอกาวแห้งนะครับ แล้วจากนั้นเราก็มาพับในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับครึ่งก่อนนะครับ พอเราพับครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กางออกครับจากนั้นเราก็พับมุมด้านซ้ายมือนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนะ แล้วจากนั้นเราก็พับมุมด้านล่างขวามือนะครับ เข้าหากันแบบนี้นะ เมื่อพับเสร็จแล้วนะครับ เราก็พับมุมด้านซ้ายด้านบนนะครับ ซ้ายบนนะครับ แล้วก็มุมด้านขวาบนครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็พับครึ่งทางแนวนอนนะครับ ชึบ รีดให้เรียบครับ และจากนั้นเราก็พับครึ่งทางแนวตั้ง อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พยายามรีดตรงกลางให้เรียบนะครับ ซึ่งตรงกลางนะครับ มันจะติดรอยต่ออยู่ครับ จะติดรอยต่อนะ เราก็พยายามแบบรีดให้เรียบนะ จากนั้นเราก็เราก็กางออกครับ แล้วก็มาพับขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยเราก็พับมุมด้านขวานะครับ พับปีกด้านขวานะครับ แล้วจากนั้นมาพับปีกด้านซ้ายครับ อ่า ชึบ อ่า เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วแล้วก็พับครึ่งครับ ชึบ รีดให้เรียบครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีเล่นหางจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จับตั้งฉากแบบนี้นะครับ